โจ โจ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เฟกสวัสดีครับ อยู่กับผมเบส Never เอ้ยเบส Never Strain วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Bully ซึ่งเป็น part ที่อะไรครับ part ที่ 9 แล้วครับ ก็เล่นได้มาไกลจาก part เดิมพอสมควรนะครับ ก็ เราก็ต้องนอนหลับพักผ่อน พักสายตาเธอนะคนดี หลับ โอ้ย เช้าที่สดใสรออยู่ The Christmas
For Jimmy Hopkins
The Christmas is here. Go to the เอ้ยกูอ่าน ผมบอกตามตรงเลย ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ ที่เล่นเกมแล้วเพราะการแบบเดาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอเด็กหัวเกรียนครับ เจอเด็กหัวเกรียนเป็นอะไรที่ไม่ได้สุดๆ แม่งต้องโดน ครับล้วงเก่งแม่ง
Just wait, I'm gonna tell
เก่งไงตัดโอ้ย โอ้อาจารย์ผมหยอกมันเล่นไม่ได้ใช่ไหม ผมผิดตลอด รู้จักบอบเบสสิ่งนักวิ่ง1,000 เมตรน้อยไป โอ้ เนี่ย complete เข้ารอบพีด เสียวแทบตาย อุ้ยรอรอรอเสียวรอ
Don't have time for this.
เฟี้ยวเลย อุ้ยใครวะ ด่าแม่ง
You lame jerk.
นี่ครับ โอ้ขอโทษขอโทษโอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งมาจับผมสินี่ก็ใจร้อนจริงๆเลยเชียวมึงนะขอให้ทำอะไรมึง เห็นหลายรอบแล้ว เห็นหลายรอบแล้วยายต้องมีน้ำโห ขอโทษ ขอโทษ โอ้อาจารย์ผมแค่คนนะ ผมก็ไม่อยากให้มันมาขอร้องอะไรอะ นี่ห้องน้ำอะไรวะ ห้องน้ำเราเข้าได้หมดอะ มานี่มานี่อาจารย์อาจารย์จ๋าอุ้ย ไอ้เหี้ยแก่แต่ต้องโดนกู บีบ เฮ้ย อาจารย์ ทำอะไรกูไอ้แก่ ซ่าซ่า เราต้อง โอ้ย นี่ครับ ได้แล้วครับ เสร็จ จิมมี่บอยครับ จับแม่ง ทวง ทวง โอ้ยโตมเลยอาจารย์กู เฮ้ย ไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้น เอาวันนี้ไม่มีเรียนเช้าเหรอ 10 โมง เฮ้ย โอ้โห เกือบมองไม่ทัน รู้จักบอเบสลุยทุ่งกระเจียวน้อยไป นี่ อย่างการเล่นมิลเลอร์เอทเลยกู โอ้ย เฟี้ยวเฟี้ยว โอ้ย ยอมแล้ว โอเค ฉันท้อแท้ทุกทีเฮ้ยยังจะร้องอีก แหมอยากร้องเพลงแต่ก็ร้องไม่เป็น เราต้องไปทำ ภารกิจกันนะครับ เราต้องไปเรื่อยๆสเก็ตบอร์ดคู่ใจอันนี้ ช่วงจิมมี่บอยโชว์เส้น ซึ่งภารกิจ ยึดบ้านนี้ผมจะไม่ทำนะครับ เพราะผมโคตรจะเบื่อเลย แม่อะไรก็ไม่รู้ให้เล่นเกมซูโม่ถ้าคุณเป็นคนดูคุณก็เบื่อเหมือนกันเพราะกว่าจะเล่นได้โอ้โหแม่งต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ย รอด้วย โอ้โห ซึ่งถ้าเกิดเสียงมันขาดขาดหายหายก็คือไมค์ผมมันกากนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ซื้อเลย แหมน่านัก บีบแต่เดี๋ยวอุ้ย แกล้งเด็กเตะหมาสกัดขาคนแก่ทำผู้หญิงต่อย อ้าว อุ้ย โอ้ขอโทษครับ เย่ Complete Ball of Snow อะไรเนี่ยไอ้ซานต้า ซานต้าขี้โม
Hey, kid.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิมมา
You got it.
ให้กูทำอะไรมึงให้กูมาแกล้งคนใช่ไหมเนี่ย เมื่อคุณกล้าขอผมก็จะ เฮ้ย
You nailed that little puke over there.
ปา แม่ง อ๋อ ต้องปาให้ถูกคนด้วย
Yeah! Nice one.
ไม่ใช่ปาผิดคนปาผิดคนแล้วตำรวจจะมาอย่างนี้ครับแต่ตำรวจก็คือตำรวจแหละครับกาก
Got him! Not bad. I want to see some tears.
เฮ้ย เอาละ อือหืออือหืออือหืออือ หือ
That'll learn 'em.
โอ้
Looking good.
เย่
Keep it up.
ขับไปไหนขับไปไหน โอ้ไม่
Eat it, you little
เล่น ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นเอาจริงอยู่ทำภารกิจอยู่ อ้าวเฮีย เฟล กูผิดอะไรอ่ะกูทำพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่นางเอก โอ้ยกำเอาใหม่เอาใหม่มาใหม่ เฮ้ย
Hey,
จิมมี่บอย
kid. You got it, right? No. Okay, well then.
ให้กูทำอะไร ถึงกูทำให้พลาดแล้วมันจะเยาะเย้ยกูใช่ไหม คราวนี้กูรู้ละกูไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่สองแน่นะ
Those punks scooped my cheese cup and ran away.
นี่แหละ ของนายนี่แหละบอกพอที่ทำจริง
Got him!
อุ้ย อุ้ยไม่โดน มันไม่ถึง โป๊ะนี่ครับมีเวลาบอกอยู่ข้างบนครับ โป๊ะเข้าหน้า เอ้ย โดนครับ โป๊ะเอ้าไอ้เหี้ยผิดคน โดนอีก ไอ้ซัดมันสักยันหนู อีกแล้วเฟลอีกแล้ว ไม่ สัตว์มันก็มีภารกิจเดียวด้วยดิไม่ทำภารกิจนี้ก็ไม่ทำจะเป็นรอบที่สามรอบที่สามเราต้องตั้งใจครับ เราต้องแบบ สมาธิต้องใช้สมาธิเป็นหลัก อย่าใช้อารมณ์ตัวเองเป็นหลัก แต่ใครมันจะไปทนไหววะ เราต้องแบบนิ่งครับต้องนิ่งครับ ต้องนิ่งนะครับเราต้อง
That's the little inbred that split my lip.
นิ่ง
Get him!
ต้องนิ่งครับต้องนิ่งต้องนิ่ง
Got him!
ต้องนิ่งครับโอ้โหไม่ได้ครับต้องนิ่งครับต้องนิ่งครับต้องนิ่งครับ
Got him!
ต้องนิ่งต้อง
Got him!
ครับ นี่ครับปล่อยผ่านไปครับแต่คนนี้ต้องนิ่งจริงๆเท่านั้นครับเอ้าเหี้ยผิดอีกแล้ว เดี๋ยว ครับตำรวจ
Toss up you fresh ones of those morons.
มาต้องหยุดปลาครับ
Don't they know it's too cold for rice?
เราไม่ ไอ้เหี้ย
This is a midlife crisis.
ไม่ทนไม่ไหวแล้ว ยากอะไรแค่หยิบหิมะไปปาแม่ง มันจะยากอะไร จะยากอะไรจะยากอะไร โอ้ยขอโทษครับเอ้ย ทำภารกิจดีกว่า นี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะ คนดูก็จะเบื่อเอาได้นะ เราต้องใช้สมาธิครับ ไม่ได้ครับแม่งต้องไม่ได้แดกกู เป็นถึงจิมมี่บอย
Nail that little puke over there!
ต้องนิ่งครับต้องนิ่ง ผมเป็นแล้วครับผมช่ำชองชำนาญเรื่องนี้มากว่า120 ปีครับเรื่องการทำสมาธิครับ นี่ครับโดนไปแล้วครับ ต้องนิ่งครับต้องนิ่งครับโอ้โห ต้องนิ่งครับต้องนิ่ง โอ้ ต้องนิ่งครับต้องนิ่ง ระวังครับต้องนิ่งครับต้องนิ่งต้องนิ่งครับต้องนิ่งต้องนิ่งอีกแค่3คนเท่านั้นครับโอ้ครับต้องนิ่งต้องนิ่งครับต้องนิ่งครับเฮ้ยแต่มันจะขวางทางเฮ้ยอีกแค่คนเดียวครับความหวังมาแล้วนี่หว่านี่หว่าเฮ้ย complete แย่ให้อะไรกู
Hey!
Whoa, hey, easy.
เนี่ยครับเหล้าเนี่ยครับ
Thanks, man.
ฉันจะเล่าเรื่องก็ได้ครับโอ้ก็เรื่องมันก็เป็นอยู่ฉันก็มาอยู่นี่ เอ้า
Oh, whoa!
ผมหมายถึงเหล้าในกระเป๋าลุง
Well,
ไม่ใช่เหล้าอย่างนี้บ้าไปแล้วบ้าที่สุดเลย
good luck with those reindeer, you maniac. Did you see that?
ทั้งตัวแม่งก็มีอยู่20ก็โดมา
Hopkins comes through.
โอ้
There's somebody going.
โอ้ยนานนานอุ้ยกระโดดครับโอ้บอยแบนด์หน้าใสโอ้จะตอนนี้เพิ่งจะ2 โมงครับแต่ฟ้ามืดในเมื่อเราทำภารกิจเราก็ต้องทำภารกิจยึดบ้านกันนะครับไม่ได้บ้านแม่งก็เหมือนบ้านกูเย่แต่ผมจะแบบตัดไปนะครับเพราะโคตรนานเลยครับเนี่ยให้อย่างเงี้ยครับบอกให้ตามตรงโคตรนานครับผมเล่นก็ฮอนจบตาหนึ่งอะถ้า อยากจะชนะมันนะ
What's going on?
No, no, no! You can't use diplomacy to make the Owl Princess do that!
เนี่ยไอ้ พวกเด็กเนิร์ดเนี่ย วันๆทำเหี้ย เล่นแต่ Game
Of course I can.
You guys have...
เหมือนด่าตัวเองโอ้ยเอ้าวิทยุโดวิทยุมาเนี่ยครับเราก็มาหยอดตังค์เล่นให้แต้มมากกว่าพวกนี้ครับ Game ซูโม่เราจะโดนได้หมดครับแต่อย่าโดนซูโม่ครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างนี้ครับเราโดนได้ครับโดนซูโม่ได้แต่อย่าไปโดนไอ้นี่ครับปลาปักเป้าครับมันจะทำให้เราตายครับเย้ผ่านแล้วครับ
Done and done right.
บ้านมันก็ เหมือนบ้านเรา
I always said I'd give my bottle rocket launcher to whoever beat Fatty's high score.
โอ้ได้ปืนด้วย ได้บ้านด้วยแม่ง
Here, take it!
โคตรดีใจผมก็กว่าจะผ่านได้ก็5ต ครับ เล่นจนปวดอะแต่คิดดูแม่งเก็บได้ทีละอัน อะ
It's easy when you know how.
อันละหนึ่งอะ แล้วผมต้องเก็บจนถึง
I think we can call that a wrap.
1,110 อะโอ้โห ผมนี่แม่งสุดยอดแห่งความอดทนครับ ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าตูบ ขอบคุณเพื่อนข้างบ้าน ขอบคุณ ล้อเล่นนะ ก็
Well, all right.
ไม่ถึงกับยากมากขนาดนั้น แต่ก็ยากเหมือนกันนะครับ
People leave stuff lying around everywhere.
อุ้ย คอม เดี๋ยวเจอคอมไม่ได้ครับ ต้องกดไอ้นี่ก่อน กด Subscribe Never Strain แหมไม่ได้ครับ คนนี้เขาแบบ กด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  โอ้นี่โอ้ channel พี่เขานี่ฮาจริงๆเลยครับโอ้ยโอ้ยมาดู Never Strain เหมือนกันเหรอเซฟซีเซฟซีโอ้สนุกมากเลยนะครับ channel นี้ ทุยไม่เห็นจะมีอะไรเลย กำ เอาขำขำ
Loser head!
ตบให้ รู้จักเกรียนเถื่อนน้อยไป โอ้ย complete ภารกิจแล้วครับ ตอนนี้ก็ คงจะต้องรอเย็นครับ
Jimmy, can you help me?
อะไรครับ
Got some extra
ลุง
Sounds okay.
coins?
ให้ผมทำอะไร
Thank you.
ขอตังค์เหรอมา
Not bad, huh?
Thank you.
มาได้ได้เพื่อลุงผมให้ได้หมด คนดีครับ
Thanks for the help, kid.
โอเคเอ้า ได้ชุดคาวบอย ได้หมวกคาวบอยครับ โคตรดีเลยครับ เป็นอะไรที่ ดีที่ครับ นั่นแหละ ของที่ผมตามหามานาน ของที่ผมตามหามานาน มันคือของแรไม่ยุ่งยากนะ จะได้มีคนขับ ฟรี
Thanks for lending me your bike.
You're coming with me.
โอ้ โอ้ย โอ้ไม่ อุ้ย เอาชนคน คนเป็นไรไหมครับ นี่ มิลเลอร์เอครับ แย่ เฮ้ย ทางตัน ไม่ตัน เอ้ย ได้ขับแล้วครับ ของแรของแรของแร 120ฝ่าไฟแดงแรงชิบหาย อย่างสนุกเนี่ยผม ไม่รู้เลยครับ การโดมันคือจิตวิญญาณอยู่แล้วครับเรื่องแค่นี้ผมทำได้ แต่ตอนขโมยรถนี้มาผมยอมรับเลยครับ ใจโคตรเต้นครับ ใจมันเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม แต่ถ้าอยากขับผมมีวิธีครับ อยากขับแบบดาวไม่ใช่ก็ต้องไปใส่หมวกกันน็อกครับ ลงไปเล่นโกคาร์ทแล้วก็เอาหมวกกันน็อก แต่ถ้าเกิดอยากได้รถคันนี้เราจะขับไปเก็บที่ลานจอดรถครับ ไม่ได้ครับ มันต้องมีแบบ เขาเรียกว่า ต้องไปซื้อเอาครับ เล่น การ์ดครับที่ห้องเซเว่น
I felt 5 blocks and I feel good.
ได้ ฟรี 100นะครับ 100ก็มาซื้อสกูตเตอร์ เฮ้ยพี่ยักษ์พี่ยักษ์
Need to smash some nerds now.
มองมอง มองกลัวจะเอาไหม
Huh. Those clothes are stupid.
กลัว กลัวกลัว กลัวก็ ดีแล้ว
I can pick a nerd with one hand.
อย่ามาซ่านะไอ้อ้วน เรามาเต้นไอ้นี่กันดีกว่า อบปะกัน นไซ
Gotta go, Jimmy. What girl love muscle?
กันนไซ
Insect!
เอ sexy lady อบอบ
You suck so much you skip me.
นี่โอ้ยเอาผมไม่ได้ตั้งใจ อาจารย์นี่ก็ไม่ชอบฟังคนอื่นเลย ชอบใช้อารมณ์เป็นหลัก อาจารย์สงบสติอารมณ์ก่อน อาจารย์ครับ อาจารย์มาสงบสติอารมณ์ในถังขยะก่อนครับ แหม มันเป็นไม่ได้เลย ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมอยากเล่นฟุตบอล มาครับภารกิจ เราต้องเดินออกไป ให้โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อน ก็จะเห็นน้ำตาลูกผู้ชาย เย้ ครับ สวัสดีครับ กลับมากับเบะเอ้ย เบส Never Strain นะครับ วันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ผมแนะนำตัวตั้งนานแล้ว คือเมื่อกี้พ่อเรียกครับ โดนอาจารย์จับได้เลย เสียดายจัง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ โอ้ย ชุดนี้ใครๆก็บอกว่าน่ารักครับ
Does the shirt smell
ไม่ไป พังไหม โนแมนเหรอ รถผมก็หายไปด้วยเลย เราก็ต้องออกไปทำงาน ดูครับ ดูจากแมป อ๋อ ได้ครับ เราต้องขับไปตามทางที่แมปบอกไว้ อียิปต์ อียิปต์ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ไปครับไป บีบหาแม่มึง รำคาญ The Diary ไม่รู้เรื่องอะไร เอ้ย เราต้องไป แบบภารกิจผมจะเฟี้ยวสุด ผมก็ไม่รู้ภารกิจอะไรครับ ว่าผมจำไม่ค่อยได้ นี่
Jimmy, can you help me?
อ๋อ นี่เหรอครับ บู แน่ เฮ้ลุง
Hey, kid, it's me.
อ้าวอีกแล้วเจอกันอีกแล้วครับ แล้ว เหล้าที่
Remember me?
ลุงแกผมอ่ะ
Oh, great, it's the crazy lunatic.
What was that?
เอาเหล้าปีเหรอเหล้า
Oh, nothing, mister.
Hey,
ปีเป็นน้องของเหล้าใหม่น่ะเหล้า
I'm, Santa Claus,
ปีตายใครจะครองบัลลังก์
right?
เหล้าใหม่
Oh, yeah, right, Santa Claus.
ครับ
How could I forget? We met a few times when you crept into my bedroom when I was asleep as a kid.
เหล้าใหม่ครับเหล้าใหม่ต้องครองบัลลังก์แน่ๆครับ
Then only more recently when you were drunk under a bridge.
เหล้าใหม่ ก็เพราะเหล้าปี ตายครับเหล้าใหม่ก็เลยได้ครองบัลลังก์
You're right, man. How could I forget a fine role model like you?
ครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
Ho, ho.
เหล้าปีเป็น พี่ของเหล้าใหม่
Now, listen up.
เหล้าใหม่ตายใครจะครองบัลลังก์ก็แกบอกให้ฉันเหล้าใหม่นี่
There's an imposter going around claiming.
ฮ่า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  ไอ้คุยลุงกวนตีนตบแม่งมาครับลุงแม่งสรรหาเรื่องไม่ดีให้กูทำตลอด
That's what I'm talking about.
รีบๆครับ เวลาเป็นเงินเป็นทอง ต้าเหรอ
Come on, come on.
พุ่ง ชนแม่ง
Step right up. Get your picture taken with Santa Claus. Come on,
ซ่า
Tell him what you want for Christmas.
ซ่าเหรอซันตาคลอส
Hey, Santa doesn't have all day. Get in line.
ซันตาคลอสเหรอเอา
Destroying everything!
บวกไหมครับโอ้ย อ๋อเหี้ยโดนแล้วตำรวจ ตัวบ้านตัวเมือง
Going down, kid.
เอา โอ้โหก็จะหวดแม่งหวดเฟล
It's gonna get you nowhere.
โอ้ย กลับมากลับมากลับมา หวด
Oh, what are you doing, boy?
หวด ครับ
You won't get away with this, young man.
เอาไอสัตว์เวลาเป็นเงินเป็นทอง
He's destroying everything! He's destroying everything! He's destroying everything!
หวดหนึ่งแล้วต่อยไหมครับทำไมมีปัญหาเหรอ
Or I'll have you cleaning reindeer poop for years!
นี่จิมมี่สิทธิ์ เล่าปีนะ
Get that hooligan out of here!
อ้าวซ่าซ่าเอ้าแหลกแหลกเลย
Are you out
โอ้ มันอาจจะเป็นการอาฆาตแค้นของเด็กแค้พวกนี้ก็ได้ครับ อุ้ย โอ้ย นี่คือคนแค้โอ้ยแหลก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 ต้องเดินออกมาจากจุดที่มีความแค้นสูงเลย มาครับ ทำลายทำลาย
He's destroying everything!
นี่จะต่อย ซ่าไอ้ เอ้ยอย่าครับอย่าทำคนแค้ครับเพราะถ้าเกิดคนแค้ตายไปใครจะ แค้ขี้มูกให้ซินเดอเรลล่าครับ ไม่มีครับ ตบเหรออุ้ย เปรี้ยวไง เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ เอาเลยครับเอามาให้ครบทั้ง7คนครับ มันจะเป็นการทารุณครับ โป๊ะ ฟาดเลยอะครับ อ๋อ ผมเห็นอะไรเงาเงาวาวแวบๆเป็นไม่ ได้
Anyone want a piece of this?
ต้องฟาด ฟาดฉาก ฉากเก่าๆกากๆฟาดครับ ฟาด
This Paul spent all evening painting that!
กลัว ไหมเรา ฟาด
He's destroying everything!
ฟาด ลงไปหนึ่งครับ ฟาด อยากจะจัดงานได้อีกเหรอ
Oh,
ฟาด
Christmas is ruined!
เอาไหม ไอ้ซ่า ซ่าไม่ยอมไปแคะไม่ยอมไปเป็นคนแคะขี้มูกให้ซินโดเรลล่ารู้ไหมซินโดเรลล่าขี้มูกเยอะแล้วเนี่ย
Simple.
ก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ ทุก subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ